ตอนนี้เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวนี้อะไรก็สบายไปหมดเนาะ ไม่ต้องมานั่งล้างเองดูสิกระจกใสเหนียวเลยเนี่ย สองรอบใช้น้ำแรงๆฉีด โอ้ย เข้าไปแล้วค่ะ โอ้ เข้าไปแล้วค่ะ โอ้ย เอ้ย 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 เฮ้ย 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 อ่า
Guck, oben.
ข้างบน เอ้ย
Achtung, jetzt vorne.
ยัดบอลนะ อ่ะโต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  โวพอโนเนเบนเนเบน
Ja, aber unten. Das ist
ล้างล้างข้างล่างล้างข้างล่าง ล้างล้อล้างข้างล่าง
Jetzt kommt vorne die Walze.
เย็ดข้างหน้าข้างหน้า อ่า อันชุดชุดชุด อ้าว
Jetzt geht's ins Dach.
อ้าวนี่
Oben.
ข้างบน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  แล้วก็ ข้างข้าง ข้างข้าง ข้างหน้า โอ้ย โอ้ต้องเสียอันโอ้นี่จะเกิดกระจกมันแตกทำไงเนี่ย โอ้ โอ้มาเลยข้างหน้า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  อันนี้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มาล้างบ่อย แต่ตอนนี้ทำ YouTube ก็เลยถ่ายเอาฟิล์มไว้ และทีนี้ก็ไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
Du hättest vorher schmutziges Auto filmen sollen und nachher war es nachher sauberes Auto.
โอ้ย อ้าย เย็ด โอ้ my god แล้วก็ ล้าง อันนี้ขั้นตอน ล้างนะคะ เดี๋ยวก็จะขั้นตอนเป่าค่ะ นะคะ มาเป่าแล้วนะคะ ตัวเป่า ลมเป่านะคะ แห้งเลยนะ โอ้แรงมาก ดูสิ ดูลมเป่าค่ะดิ
Das ist hier unten.
เออไนโอ oben นี่
Das Gebläse.
Oben hat auch und dann jetzt ganze Auto trocknet. Jetzt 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 อันนี้ปั่นแห้ง อ๋อ แล้วก็ปั่นแห้ง อันนี้เช็ดแห้งอีกทีหนึ่ง โอ้โห automatic มากเลย ดูสิดูสิ โอ้ อันนี้ขัดข้างบนอีกทีหนึ่งขัดบนหลังคา อ่าเย็ดสว่าง <laughs> แล้ว ก็
So, willst du auch Auto raussaugen?
ไว้ซิกนิก
Nee.
อันนั้นเป็นเครื่องดูดนะคะ ดูดฝุ่นออก แต่รถเราไม่ได้สกปรกถึงขนาดนั้นเราก็ไม่ต้องดูด ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาน้องมาอาบน้ำนะคะ